สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่แปดเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชื่อเรื่องว่าถลำลึกมากไปแล้วรู้ไหม เราเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าตลอด หกเจ็ด ปีมานี้ทำไมจึงเกิดขบวนการหมิ่นสถาบันมุ่งสู่การล้มล้างขึ้นชนิดจงใจและเปิดเผยทำไมจึงเกิดขบวนการต่อต้านขับไล่นายกประยุทธ์เกิดขึ้นชนิดจงใจโดยไม่เกี่ยงวิธีการและก็รูปแบบทำไมจึงเกิดขบวนการเปิดคลับเฮาส์เพื่อพูดจาดูหมิ่นดูแคลนคนภาคอีสานภาคใต้ขึ้นชนิดจงใจทำไมจึงเกิดขบวนการจ้องหยิบฉวยราคาเฉพาะหน้าเช่นข้าวเปลือกผักชีน้ำมันดีเซลมาสร้างกระแสบิดเบือนโดยหลีกเลี่ยงพูดถึงข้อเท็จจริงและสาเหตุเพียงใช้วาทกรรมมุ่งเน้นโจมตีรัฐบาลอย่างเดียว นั่นเพราะอะไรถ้าจะให้ผมตอบก็ตอบได้เลยว่าเพราะการเมืองเรื่องชิงเมืองใครล่ะจะชิงเมืองก็ทักษิณไงลำพังทักษิณอหังการถึงขนาดนั้นเชียวหรือก็คงไม่ถึงขนาดนั้นถ้าขบวนการแปดกลุ่มทุนองค์การ ซี เอฟ อาร์ ที่ครอบงำกลไกเศรษฐกิจการเมืองการเงินของสหรัฐและยุโรปไม่หนุนหลังหนุนเพื่ออะไรก็เพื่อให้ระบอบทักษิณกลับมามีอำนาจบริหารอีกนะสิเพราะถ้าระบอบทักษิณครองอำนาจมันก็ง่ายที่เขาจะวินวินด้วยกันอย่างเคยเปิดประเทศให้ยุโรปสหรัฐเข้ามาใช้เป็นฐานแย่งชิงความเป็นเจ้าครองอินโดแปซิฟิกกับจีน เห็นไหมล่ะสมัยยิ่งลักษณ์เป็นนายกประธานาธิบดีโอบามามาไทยประตูเมืองนี้เปิดอ้าซ่าทำเอาชาวบ้านชาวเมืองและชาวโลกต่างซีดปากกระซิบเชิงอิจฉาปนนินทากันว่าถ้าโอบามาอยู่นานกว่านี้อีกนิดเห็นทีไทยจะเสียเมืองชั้นในให้สหรัฐเป็นแน่แท้อินโดแปซิฟิกสำคัญอะไรนักหนามันคืออำนาจครอบครองสองมหาสมุทรคือมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกใครครองสองมหาสมุทรนี้ ก็เท่ากับครองโลกดังอาเซียนเอเชียตะวันออกเอเชียใต้ตะวันออกกลางและออสเตรเลียนิวซีแลนด์เรียกว่าประเทศในย่านเหล่านี้ทั้งหมด ต้องสยบยอมให้กับเรือดำน้ำนิวเคลียร์สถานเดียว ประตูเชื่อมจักรวาลอำนาจโลกที่ว่านี้มันอยู่ตรงช่องแคบมะละกาที่ทุกเรือสินค้าและน้ำมันต้องมาลอดเข้าลอดออกนั่นแหละด้วยภูมิศาสตร์ภูมิภาคที่ตั้งประเทศไทยเรามันเป็นจุดที่ยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้งกลางแผนที่แล้วต่างบอกไทยจะยอมให้ใครมาใช้เป็นฐานฝ่ายเดียวไม่ได้แต่ไทยไม่ใช่นางวันทองหากแต่ไทยมีเชื้อสายศรีธนญชัยจึงอยู่กลางเขาควายแบบเอี้ยวซ้ายก็เสียวนิดเอี้ยวขวาก็สยิวหน่อยแต่สามารถรักษาชีวิตและพรหมจรรย์มาได้ตลอดด้วยสไตล์ศรีธนญชัยทอล์กแล้วทำไมต้องมุ่งล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เพราะการเมืองชิงเมืองมันเป็นเหตุถ้าลองทบทวนทุกคนก็ทราบพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองในเอกลักษณ์ความเป็นชาติพระมหากษัตริย์กับประชาชนประหนึ่งแสงแดดกับพยับแดดมีแดดต้องมีพยับแดด เห็นแสงแดดก็ต้องเห็นพยับแดดเมื่อพระมหากษัตริย์ทรง แยกกับประชาชนออกกันไม่ได้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์โดยแก่นก็คือประชาชนเป็นพยับแดดอยู่ในสถานะหัวหน้ารัฐบาลชุดปัจจุบันเผอิญพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่คนมักใหญ่ไฟสูงมีความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้งจึงพิทักษ์รักษาเนื้อของชาติคือพระมหากษัตริย์พระศาสนาและประชาชนเข้มข้นไม่ยอมเอาชาติบ้านเมืองไปแลกกับผลประโยชน์กับใครหรือกับต่างชาติเมื่อสถานการณ์โลกมันมาถึงจุดไคลแม็กซ์เอาตอนพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกจะพูดว่าเป็นตาซวยของพลเอกประยุทธ์แต่เป็นคราโชคดีของประเทศก็น่าจะได้เพราะยุคระบอบทักษิณหมูจะ หามจะเอากันอยู่แล้วเชียวพลเอกประยุทธ์ดันเอาคานเข้ามาสอด ในเมื่อไม่ยอมอย่างระบอบทักษิณยอมเขาก็ต้องหาวิธีกำจัดพลเอกประยุทธ์ให้พ้นจากวิถีการเมือง เขาใช้วิธีไหนก็วิธีเดิมๆนั่นแหละเมื่อไม่ยอมเป็นพวกก็ฆ่าทิ้งพูดกันตรงๆเรื่องตื้นลึกหนาบางทั้งภายในภายนอกของเมืองไทยคนไทยน่ะที่รู้หนึ่งก็แค่ยังเปลือกอีกเก้าสิบเก้านั่นน่ะจักรวรรดินิยมอำนาจยุโรปสหรัฐมันรู้ลึกทะลุเปลือกทะลุเนื้อขณะเดียวกันมันทั้งวางคนวางแผนเดินกลไกลับๆมาตลอดไม่ใช่ สิบยี่สิบ ปีเอากันแคบๆตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นมาเลยด้วยซ้ำจะกินดำทำยังไงก็ต้องแทงแดงให้แตกกระจายก่อนนั่นหมายถึงการจะเข้าครองประเทศไทยได้ต้องทำให้คนไทยที่เหนียวแน่นนั้นแตกกระจายออกจากกันก่อนนั่นคือการทำให้คนไทยแตกสามัคคีปั่นจิ้งหรีดให้กัดกันเองจากนั้นการแทรกแซงเข้าไปสู่การยึดครองไม่ยากประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนความเท่าเทียมเป็นท่าไม้ตายที่สหรัฐยุโรปใช้ปลุกปั่นกับทุกประเทศที่เขาต้องการคือให้ประชาชนที่แตกแยกก่อจลาจลฆ่าตีกันเอง ตัวแสดงของภาพยนตร์ประชาธิปไตยที่สหรัฐยุโรปทั้งเขียนบททั้งกำกับการแสดงและลงทุนสร้างก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่ไม่ใช่หรือ ไม่ว่าทักษิณธนาธรปิยบุตรนักวิชาการจารย์มหาลัยบางพรรคการเมือง เอ็น จี โอ พระสงฆ์องค์เจ้าเด็กเล็กไม่เว้นแม้กระทั่งกระเทยโสเภณีสื่อและอีกมากมายมันจึงเอาการเมืองเข้าไปในสถาบันทั้งที่พระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองเพราะมันรู้ในเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมใจจึงใช้วิธีปลุกประเด็นล้มล้างสถาบันหลังจากระบอบทักษิณล่มสลายเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด ชนิดเข้มเรื่อยมาเขาต้องการให้ประชาชนแตกแยกทะเลาะกันเป็นศัตรูห้ำหั่นกันเองซึ่งก็ได้ผลระดับหนึ่งแล้วการเปิดคลับเฮาส์พูดหมิ่นแคลนคนภาคอีสานนี่ก็แบบเดียวกันคนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนเป็นคนภาคอีสานราวๆ ยี่สิบสอง ล้านคนเรียกว่าร้อยละสี่สิบฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกที่เห็น เอ็น จี โอ ซี ไอ เอ และองค์กรต่างๆของสหรัฐเบื้องหน้าเป็นเทพเบื้องหลังเป็นซาตานแทรกแซงกิจการภายใน ทางบ่อนทำลายกระจายตัวอยู่ที่อีสานมากสุดการดูถูกดูแคลนพี่น้องทางอีสานของเขาก็ให้ผลทางสร้างความแตกแยกในหมู่คนไทยเห็นผลทันตาตอนนี้จิ้งหรีดปราดเข้ากัดตามแผนเขาอุตลุดต่อไปก็ทางเหนือทางใต้คอยดูเหอะถูกเขาปั่นให้กัดกันเองเป็นรายต่อไปถ้าอยากรู้ขบวนการปั่นนี้พวกไหนไม่ยากสังเกตง่ายๆเรื่องวัคซีนด่ารัฐบาลผมจัดหาช้าแถมมีแต่ซิโนแวคไม่เอาจะเอา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างไฟเซอร์โมเดอร์นาและเสียเงินไปจองโมเดอร์นากับหมอกะล่อนแต่โมเดอร์นาไม่มาตามนัดปรากฏว่าเสียเงินแต่เงียบกริบไม่ปั่นทวีตไม่แฮชแท็กไม่ต่อว่าต่อขานจอมกะล่อนกันเลยสักคำแต่กรณีนายกเรื่องไม่เป็นเรื่องจับทุกเม็ดทุกประเด็นหาเหตุมาโพสต์มาทวีตเพื่อเยาะเย้ยถากถางด่าสารพัด ทั้งเรื่องไปเวทีคอปยี่สิบหกที่กลาสโกว์ทั้งเรื่องปลูกผักชีเรื่องข้าวเปลือกกิโลละห้าบาทเรื่องดีเซลต่างๆนานานี่คืออะไรก็คือพวกเงียบกริบจากเงินวัคซีนเทพกับพวกปั่นข่าวหน้าจอหน้าเฟซด่านายกคือคนขบวนการเดียวกันนั่นคือข่าวเฟกข่าวยุแยงข่าวบิดเบือนทางมุ่งทำลายที่เห็นเกลื่อนจอเกลื่อนออนไลน์นั่นไม่ใช่จากคนส่วนใหญ่หากแต่เป็นพวกขบวนการปั่นจิ้งหรีดปั่นสังคมด้วยข่าวสารด้านลบที่จัดตั้งขึ้นเพื่อสังคมแตกสามัคคีและเกิดสงครามประชาชน แล้วมันจะเข้าแทรกทันทีตรงรอยแยกรอยแตกนั่นตอนนี้หยิบประเด็นแก้ล้มมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นการใหญ่ซึ่งมันรู้ว่าทำไม่ได้สภาเคยตีตกไปครั้งหนึ่งแล้วด้วยซ้ำเพราะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตราหกแต่ที่พยายามโหมมันเป็นแผนสร้างข่าวกระแทกสถาบันให้เป็นกระแสสู่การวิพากษ์วิจารณ์ไปเรื่อยๆเรียกว่าสุมไฟสร้างอุณหภูมิให้ร้อนไปสู่จุดลุกฮือทางประชาชนได้จงได้ อยากบอกธนาธรโดยเฉพาะปิยบุตรด้วยหวังดีไว้นิดคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดแต่ประเด็นที่คุณพูดถึงสถาบันในคลับเฮาส์ในเพจก้าวหน้าระยะนี้มันเป็นหลักฐานมัดตัวคุณเรียบร้อยแล้วกิ้งกือตกท่อภาษาฝรั่งเศสเขาว่าไงนะบูดนี่ครับนี่เป็นบทความที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่แปดเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรียกว่าได้ใจได้ความรู้ให้กับคนที่ยังไม่รู้ว่าขบวนการเหล่านี้เนี่ยเขากำลังเตรียมการทำอะไรในการที่จะทำลายชาติทำลายรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จุดมุ่งหมายสุดท้ายนั่นคือคือล้มล้างสถาบันแล้วก็ทำให้คนไทยในชาตินั้นแตกแยกกันใช่หรือไม่